สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนอีกแล้วนะคะ ช่อง Ford by Monsri ค่ะ แต่ก่อนไปชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ม่อนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมกับตัว Next Gen Ranger รุ่น Stormtrak นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้มีความพิเศษยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แต่ก่อนไปชมคลิปนะคะ รุ่นนี้นะคะมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ ก็จะเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองค่ะสำหรับรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ หรือสี่คูณสอง ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับในรุ่น สี่คูณสี่ หรือว่า โฟร์ wheel นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นสีดำดุๆนะคะ คันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์มาจากโรงงานนะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้อ่าด้านหน้าเลยเริ่มจากบริเวณนะคะ ฝากระโปรงเลยค่ะ จะเป็น Ranger เป็นอะคริลิกนะคะสีดำด้านให้แบบนี้ติดบริเวณฝากระโปรงนะคะ ตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีความไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กนะคะ พอดีแล้วก็สวยนะคะ ดูสปอร์ตค่ะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบพิเศษค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ บริเวณด้านหน้าแล้วก็บริเวณด้านข้างตัวรถค่ะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว blind spot แจ้งเตือนมุมอับสายตานะคะ มีเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็พร้อมกับตัวเรดาร์นะคะ ในเรื่องของตัวตรวจจับความเร็วคันด้านหน้านะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจังหน้าจะมีความพิเศษจากรุ่นอื่นก็คือจะมีไฟหน้า เอ ยู เอ็กซ์ หรือเราเรียกง่ายๆว่าเป็นไฟสปอตไลท์นะคะ ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหน้าไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อนะคะ สี่คูณสอง สี่คูณสี่ เป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะคะ ให้องศาแล้วก็ ลำแสงตาม พวงมาลัยที่เราหักเลี้ยวนะคะ พร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเองค่ะรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับในเรื่องของระบบความปลอดภัย แอร์แบ็กให้ทั้งหมด เจ็ด ลูกนะคะ มีระบบ อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีระบบ traction control นะคะ ป้องกันล้อหมุนฟรีในขณะที่รถเราติดหล่มนะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบตรงนี้เพิ่มเข้ามาค่ะอ่าแล้วก็ด้านข้างนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะเป็นขอบ ยี่สิบ ออกแบบพิเศษรมดำตัดด้วยสีแดงนะคะ คือสวยมากตัวล้อแม็กของเขานะคะ ออกแบบค่อนข้างลงตัวนะคะสำหรับรุ่น Stormtrak นั่นเองค่ะ บริเวณด้านข้างตัวรถนะคะบ่งบอกของตัวเครื่องยนต์นะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แบบ bi-turbo ค่ะ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ทั้งขับเคลื่อน สองล้อก็สี่ล้อนั่นเองค่ะสำหรับบอดี้ตัวรถนะคะ จะมีคำว่า Stormtrak นะคะบ่งบอกของอารุ่นนะคะ แล้วก็เป็นอะคริลิกสีดำตัดแดงแบบนี้นะคะ ก็คือสวยมากราวหลังคานะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะราวหลังคานะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับได้ เดี๋ยวม่อนจะลองปรับให้ดูนะคะราวหลังคาออกแบบพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถมัดรัดของแล้วก็สามารถวางสัมภาระได้นะคะ ด้านบนนะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่าตัวนี้เขาก็จะเลื่อนนะคะ ดึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ เราจะใส่นะคะ จะไขว้กันก็ได้นะคะ หรือจะอย่างนี้ก็ได้นะคะ สามารถวางของได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ทันสมัยไม่ต้องไปใส่แหลกหลังคาเพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็วางได้เลย อาจจะเป็นเต็นท์นอนหรือว่าของก็ได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ อ่ะมาดูทางด้านหลังนิดนึงค่ะสำหรับบริเวณด้านหลังนะคะ ตัว sport bar ของเขาออกแบบพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็ สามารถปรับได้ ห้า ระดับนะคะ การใช้งานก็ง่ายๆ ตัวนี้ปรับเลื่อนได้นะคะ ลูกค้าใช้วิธีแค่บีบนะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ มันจะมีรูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ลูกค้าเลื่อนมาเลยค่ะ ปึ๊บนะคะ เลื่อนให้อ่าให้เลยมาของจุดที่จะล็อก แล้วก็ใช้วิธีการดึงปึ๊บ มันจะล็อกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะสามารถพับเก็บลงได้ หรือลูกค้าสามารถเลื่อนมาให้สุดเลยก็ได้นะคะ บีบให้สุดนะคะ คุณลูกค้าผู้หญิงผู้ชายก็สามารถได้นะคะอ่าให้สุดนะคะ เราสามารถวางเป็นคานนะคะ วางไม้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้พิเศษค่ะสำหรับตัวนี้เราติดออปชั่นเสริมเป็นตัวโลโลลิกนะคะตัวนี้ก็เป็นแบบไฟฟ้านะคะ อ่ะนะคะ ตัวฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะ ค่อนข้างน้ำหนักเบานะคะ ด้านในนะคะก็ในเรื่องของความอำนวยสะดวกมีไฟสำรองนะคะ ทั้งไฟอ่าสิบสองโวลต์ สองร้อยสามสิบโวลต์นะคะ ตัวนี้จะมืดนิดนึงค่ะ โอเค อ่าบริเวณด้านท้ายนิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ก็จะโชว์บริเวณหน้าจอนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนิดนึงค่ะ ตัว Stormtrak ตัวนี้นะคะก็ มีเซ็นเซอร์บริเวณด้านหลังให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในเดี๋ยวเราจะ เปิดไฟนิดนึงนะคะอ่ะกุญแจอยู่ได้อยู่ โอเค นะคะ บริเวณด้านในนะคะ คงความหรูหราแล้วก็ความเป็นสปอร์ตนะคะ ตัวเบาะจะปั๊มคำว่าอ่า Stormtrak นะคะ บริเวณด้านหน้าคอนโซลด้านหน้านะคะ ตรงตรงนี้ก็จะมีคำว่า Stormtrak มีไฟส่องภายในห้องโดยสาร Ambient Lighting นะคะ หน้าจอตรงกลาง Sync โฟร์ เอ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้ก็ตัวกล้องก็คือสามารถมองได้หลายมุมมองนะคะ มองเป็นมุมสูงมุมข้างด้านหน้าก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะ อ่าเป็นจุดนะคะ ให้ดู Airbag ทำงานหรือเปล่านะคะ กระจกนะคะ ตัดแสงแบบออโต้พร้อมกับช่องเสียบนะคะ ตัวกล้องหน้าอันนี้ชอบมากนะคะ คือไม่ต้องต่อสายเลย สามารถซื้อกล้องมาแล้วก็คือเสียบ ยู เอส บี ได้เลยนะคะ มีที่ชาร์จ wireless นะคะ เป็น wireless charge แบบไร้สายนะ สามารถวางโทรศัพท์ได้เลย หรือเป็น Type A Type C มีรองรับให้แล้วนะคะเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะตัวนี้ ให้เหมือนรุ่นตัวอ่า Raptor ให้มาเลยนะคะ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับตัวนี้มีระบบในเรื่องของช่วย จอดนะคะ ช่วยหาช่องจอดเข้าซองอัตโนมัติเป็นรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่ต่างๆ แล้วก็โหมด traction control นะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนมาพวงมาลัยนิดนึงค่ะ ดีไซน์นะคะ หุ้มหนังเดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ สีแดงเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม multifunction ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว lane keeping นะคะ โหมดในเรื่องของตรวจจับความเร็วนะคะ รักษาระยะห่างตัวนี้ก็คือมีให้หมด หน้าจอหลังพวงมาลัยตรงนี้เป็น สิบสอง นิ้วนะคะ โชว์เป็นแบบดิจิตอล แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ ส่วนบริเวณแถว สอง ผู้โดยสารก็จะมีในเรื่องของตัวปลั๊กนะคะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้ารองรับนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ สามารถเสียบได้เลยนะคะตัวนี้ค่ะสำหรับเบาะผู้โดยสารกับคนขับคู่หน้านะคะ ตัวนี้เขาให้เป็นเบาะไฟฟ้าให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับรุ่น Stormtrak นะคะ ตัวนี้ก็จะมีการติด scuff plate เพิ่มเติมคำว่า performance นะคะ อ่า โอเคสำหรับในรุ่นของ Stormtrak นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามโปรโมชั่นได้นะคะ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นรุ่น Stormtrak นะคะ ส่วนตัวออปชันเสริมตัว Roller League นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ม่อนขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ